พวกเขาทุกคนถึงแม้ว่าในบางครั้งเขาอาจจะทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องแต่ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาให้เขาเปลี่ยนความคิดให้เขาสามารถจะคิดได้ด้วยตัวเองว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำฝากพวกเขาทุกคนด้วยที่ประสบการณ์ในการแข่งขันในวันนี้จะมีส่วนในการพัฒนาเขาให้เขาเติบโตขึ้นมาเป็นนักกีฬาที่มีความสามารถมีความยอดเยี่ยมพระองค์เจ้าข้าคุณพ่อคุณแม่เขานั้นเฝ้ารอคอยดูความสำเร็จของพวกเขาหลายท่านมาเชียร์ มาให้กำลังใจเพราะหวังอยากเห็นลูกตัวเองนั้นโชว์ฟอร์มได้ดีขอฝากเราทุกคนเราจะช่วยกันเราจะรักใคร่กลมเกลียวกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเราจะช่วยกันเพื่อสถาบันของพระองค์ฝากเราทุกคนในฐานเรือสำหรับเต้ย ไนท์ ตังฟีฟ่า ที่เขาเองนั้นจะรู้จักอดทนอดกลั้นถึงแม้ว่าเขาจะโดนเผชิญกับการยั่วยุ แต่เขาเองนั้นจะสามารถผ่านพ้นไปได้ฝากเราทุกคนไว้กับพระของพระองค์ด้วยในพระนามองค์พระเยซูเจ้าอาเมนโอเคครับอ่ะไปยืดเลย ให้เปลี่ยนสตาร์ทไปยืดนอกอย่างเย็นๆไป